คำเตือนควรเชียร์ที่ราคา1ลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน 3.25 น้ำ90 ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก 45 นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
ขอสวัสดีชาว 45 นาทีทุกท่านเลยนะครับ นี่คือการวิเคราะห์สกอร์ฟุตบอลสูงครึ่งแรก 45 นาที by Steve นะครับ โอเคครับ ก่อนจะพาไปตัวของผมวันนี้นะ เราไปสรุปผลตัวที่ให้ไปเมื่อคืนกันก่อนนะครับ ก็ตัวที่ให้ไปเมื่อคืนนะครับลีกดัชครับ เวลา ตี 2นะครับ เป็นการเปิดบ้านของโรดา JC รับการมาเยือนของเฮราเคิลอัลเมโล คู่นี้เนี่ยยิงครึ่งแรกไป 1 ลูกนะครับ นาทีที่ 27 นะ ก็ยิงครึ่งแรกนาทีแบบนี้ก็กินสิครับ ครึ่งหลังนะครับยิงเพิ่มไปอีก 3 ลูกนะ ก็จบเกมเนี่ยจบไปที่สกอร์ 2-2 ยิง 4 ลูกนะครับเมื่อคืน สำหรับใครที่สนใจเข้ากลุ่มนะครับ ก็แอดมาได้เลยนะ ที่ @45over @45over ที่เดียวเท่านั้นนะครับ ในกลุ่มของเราเนี่ยก็จะมีการวิเคราะห์ฟุตบอลนะ มีการแจกเทคนิคต่างๆให้นะครับ แล้วก็มีการเชียร์บอลกันเกือบตลอดทั้งวันเลยนะครับ ใครที่สนใจเนี่ยก็แอดมาได้เลยนะ ต่อไปเราไปสรุปผลงานรวมในกลุ่มเมื่อคืนกันหน่อยครับ ก็ผลงานรวมในกลุ่มเมื่อคืนก็ประมาณนี้เลยนะครับ ถือว่าอยู่ในแดนบวกกันสวยงามนะครับ โอเคครับ พาไปตัวของผมวันนี้นะ วันนี้เราพาไปกันที่ลีกเม็กซิโกนะครับ เป็น ลีกเม็กซิโก MX นะครับ เวลา 9:05 น.เป็นการเปิดบ้านของ เดปอร์ติโว โตลูกา FC รับการมาเยือนของคลับอเมริกา ราคาคู่นี้เนี่ยเปิดมาที่ต่อ 0.5 นะครับ ราคาพูถ้าเจ้าบ้านชนะจ่าย 4.00 ถ้าเสมอจ่าย 3.50 ถ้าเยือนชนะจ่าย 1.91 ราคาสูงเนี่ยเปิดมาที่ 2.75 นะครับ ราคา พู 1.91 ของบอลที่ต่อ 0.5 เนี่ย เป็นราคาที่บ่งบอกได้ว่าทีมต่อเนี่ยจะสามารถเอาชนะราคาไปได้นะครับ ทีนี้เราไปดูกันที่ ราคาปัจจุบันกันหน่อยนะครับ ก็ราคาปัจจุบันตอนนี้นะครับยังคงอยู่ที่ต่อ 0.5 นะ ราคาพูถ้าเจ้าบ้านชนะจ่าย 3.80 ถ้าเสมอจ่าย 3.80 ถ้าเยือนชนะจ่าย 1.91 ราคาสูงเนี่ย ยังคงอยู่ที่ 2.75 นะครับ ก็ราคาพู 1.91 ของบอลที่ต่อ 0.5 เป็นราคาที่บอลต่อจะเอาชนะราคาไปได้นะครับ ทีนี้เราพาไปดูกันที่สถิติครับ สถิติการเจอกันของคู่นี้ 10 นัดหลังสุดเนี่ย เคยจบ 0-0 ครึ่งแรกแล้วไปยิงครึ่งหลัง 1 ลูกเนี่ย 2 นัดนะครับ ส่วนอีก 8 นัดที่เหลือเนี่ยเป็นการยิงครึ่งแรกทั้งหมดเลยนะ แล้วก็ 8 นัดที่ยิงครึ่งแรกเนี่ยจบเกมก็จบไปด้วยสกอร์ไม่ต่ำกว่า 2 ลูกนะครับ ทีนี้พาไปดูกันที่สถิติเจ้าบ้านครับ เจ้าบ้าน 10 นัดหลังสุดเนี่ยสถิติถือว่าโอเคเลยนะ เคยจบ 0-0 เนี่ยแค่ 1 นัดนะครับ ส่วนอีก 8 นัดที่เหลือเป็นการยิงครึ่งแรก แล้วก็อีก 1 นัดที่ไม่ยิงครึ่งแรกก็ไปยิงครึ่งหลังเกิน 2 ประตูนะครับ เป็นทีมที่ยิงได้เกือบทุกนัดเลยนะ ยิงได้ค่อนข้างสม่ำเสมอนะครับ ทีนี้ไปดูกันที่สถิติทีมเยือนครับ สถิติทีมเยือน 10 นัดหลังสุดต้องบอกว่าสวยงามมากนะครับ เป็นการยิงครึ่งแรก 100% เลยนะ ก็ยิงครึ่งแรกเนี่ย ก็ ยิงทุกนัดนะครับ แล้วก็เป็นทีมที่ ยิงแล้วก็เสียประตูเนี่ยแทบจะทุกนัดเลยนะ ยิงเยอะแล้วก็เสียเยอะนะครับสำหรับทีมเยือน เพราะฉะนั้นจากราคาและสถิติเนี่ยก็บ่งบอกชัดเจนครับว่าวันนี้ ทีมเจ้าบ้านเนี่ยจะขออภัยครับทีมเยือนเนี่ยจะมาเปิดเกมรุกเข้าใส่ทีมเจ้าบ้าน แล้วก็รับประกันการมีประตูอย่างแน่นอนนะครับ ใครสนใจเข้ากลุ่มย้ำอีกครั้งนะ แอดมาได้เลยนะครับที่ @45over ที่เดียวเท่านั้นนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ